ชีวิต เป็นยังอยู่คนสัตว์สิ่งของ มั่นคงยั่งยืน ปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด ด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติของแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นทานศีลสมาธิร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงความเป็นชาวศิวิไล กัลยาณมิตรชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม สำเร็จสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ สร้างความมั่นคงยั่งยืน ให้กับนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่การดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เรียนรู้จากธรรมทุกธรรม สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับธรรมทุกธรรม ยุติการเบียดเบียน เปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด ได้อย่างสำเร็จสมบูรณ์ คนสัตว์สิ่งของ ดำรงความเป็นยังอยู่ที่มั่นคงยั่งยืน ไม่ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไหลเวียน เป็นปกติ รับรู้ศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ ให้รับ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน อยู่กันด้วยรักเมตตาเอื้อ อโหสิกรรม ให้ความปลอดภัย กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ไม่ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่พัฒนาปรับปรุง ให้เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุงพัฒนา ตัวเอง อยู่ตลอด ทำให้มีค่ามีราคา ละเอียดผ่องใส ด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงประคับ ประคองดูแลตัวตรา นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน ไม่ให้ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ คนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อฐานไหลเวียน ให้กับกิเลส ให้อยู่กันอย่าง ประมาท รวบรวมรักษาอันตราย วิกฤตอุปสรรค ไว้ในตัว ถ่ายทอดให้ซึ่งกันและกัน กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่นำเสนอ ทำให้ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อไม่ให้ แก้ไข แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้อยู่ในวังบน การบังคับควบคุมของกิเลส ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ เสียสภาพปกติ กิเลสบังคับ หลอกลวงยึดธรรมยึดธาตุ ไม่ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นตัวตน ตามรายละเอียด ที่กิเลสบังคับหลอกลวง จาก การรวบรวมรักษากิเลสไว้ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ การดำรงอยู่ของกิเลส ที่เป็นโลภโกรธหลง อยู่อย่างหลอกลวง ปิดบังอำพราง ไม่ให้คนสัตว์สิ่งของพึ่งพาอาศัยตัวเอง ให้พึ่งพาอาศัยกิเลส ที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ทำให้ ไม่สามารถ ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่สุขสงบร่มเย็น ทำให้ต้องแสวงหา เพื่อการหลุดพ้นจากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ กิเลสได้นำเสนอ การแก้ไข การหยุดวิกฤตอุปสรรค บังคับหลอกลวงให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของ กิเลสเป็นสภาพที่ผิดปกติ ที่คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ยอมรับว่าเป็นปกติ ไม่แก้ไขไม่ปรับปรุง ถูกยึดธรรมยึดธาตุ ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ชีวิตไม่มั่นคงไม่ยั่งยืน ไม่รู้สาเหตุ ของวิกฤตอุปสรรคปัญหา กิเลสบังคับ ให้เป็นไปตามเส้นทาง ที่กิเลส สร้างไว้ ที่เป็นวัฏฏะ สงสาร ให้อยู่อย่างสูญเสีย ความเป็นตัวของตัวเอง สูญเสีย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสที่อยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหา เป็นโอกาส ให้ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รุก เข้าหาธรรมกิเลสธรรมทุกธรรมได้ง่าย อย่างปลอดภัยไม่เป็นอันตราย เพื่อหยุด แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริง ให้คนสัตว์สิ่งของ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถ่ายทอด ไปยังส่วนต่างๆของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากวิกฤตอุปสรรคปัญหาที่มาจากกิเลส ได้สำเร็จ สมบูรณ์ตลอดเวลา ที่ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่อย่างปลอดภัย ด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป เชิญเราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงร่วมกันต่อจาก